ราศีสิงห์โอ้โห เดือนนี้เป็นเดือนแห่งโปรเจกต์เลย เป็นช่วงเวลาของชาวราศีสิงห์ที่กำลังวางแผน
อืม
โอกาสทางธุรกิจ โอกาสทางอาชีพ
อืม
กำลังมองหาอะไรที่อยู่ในไอเดียความคิดเยอะมากนะคะอยากทำนู่นทำนี่จุกจิกหยุมหยิมไปหมดซะทุกอย่างเลยชาวราศีสิงห์
อืม แสดงว่าสิงห์นี่เจ้าโครงการ
เจ้าโครงการ
เจ้าโปรเจกต์
โปรเจกต์ใหญ่
คิดฝันวางแผนไว้
กำลังคิดอยากจะทำนู่นนี่นั่นนะถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยเดือนนี้ก็อยากจะมีรายได้เสริม
อืม อืม
อยากจะมีอาชีพ และที่สำคัญอะไรที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องของความสุขความสบายนะ
อืม
อะไรที่มันไม่เหนื่อย วางแผนแล้วไม่เหนื่อย
อืม
ลงทุนแล้วไม่เหนื่อย
อืม
อ่าชาวราศีสิงห์เนี่ยชอบมากเลย
อืม
นะอ่าโดดเด่นเลยค่ะว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะ เดือนนี้ก็คุณจะมีโอกาสได้ออกสื่อแหละชาวราศีสิงห์
อื ม
ทำอะไรที่โดดเด่นนะไปไหนก็เป็นที่จับตามอง เพราะว่าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าจะดูดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพลักษณ์ในเรื่องของงาน
อืม
ภาพลักษณ์ในเรื่องของรูปร่างหน้าตา
อืม อ
ต่างๆที่คุณได้ดูแลตนเองจนเป็นที่โดดเด่นนะคะะเพราะฉะนั้นโอกาสและผลงานต่างๆในเรื่องของหน้าที่การงานก็กำลังจะมีขึ้นมาเยอะแยะมากมายก็ขอให้คุณโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกัน
ืม อื ม อืม
ว่าจะทำอะไรอย่างจริงจังมันถึงจะเกิดเขาเรียกว่า ผลลัพธ์ออกมาอย่างแท้จริงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ถ้าเป็นในเรื่องของความรักโอ้โหเดือนนี้ดูเจ้าชู้เป็นพิเศษนะ
อื ม อืม อืม
ชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วงนี้ดูเจ้าชู้ค่ะกุ้มกิ่ม
อืม
อ่าดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ในใจลึกๆแอบซ่อนเร้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ
อ๋ออาจจะมีโปรยเสน่ห์อืมประมาณนี้
โปรยเสน่ห์อ่าชอบเจอใครก็ชอบไปหมดเจอใคร
อืม
ยิ้มให้หน่อยก็ชอบเขาไปหมด
อืม
นะคนโน้นก็ใช่คนนั้นก็ดีอ่ะอันนี้สำหรับคนโสดด้วยนะแต่ถ้าคนที่
อืม อืม
มีคู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะความเจ้าชู้นะแต่ว่า
อื ม
ท้ายที่สุดก็คืออาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับใครสักคนนะคะในเรื่องของการเงินก็บอกได้เลยค่ะว่าเดือนนี้การเงินของชาวราศีสิงห์ก็ค่อนข้างจะอู้ฟู่
อืม อืม
มีโอกาสได้ซื้อของสวยงามมีเงินกินเงินใช้อย่างสุขสบายมีคน support มีคนช่วยเหลือ
อืม ครับ
อ่าธุรกิจที่ทำต่างๆก็มีโอกาสมีรายได้เข้ามาทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย นะ
อืม
โอเคค่ะถ้ายังไงแล้วในชาวราศีสิงห์ก็ขอให้ใช้จ่ายประหยัดมัธยัสถ์อดออมแล้วก็ช่วยสนับสนุนโครงการดีๆของประเทศไทยเราด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์
อืม ครับผมสสิงก็จะเป็นแนวมโนจินตนาการวางแผน
อ่าอยากรวย
เอ่อคิด
อยากทำโน่นนี่นั่นอืม
ในอนาคตอืมประมาณนี้นะครับมีความวางแผน